อีกหนึ่งขบวนสุดท้ายที่กำลังจะเคลื่อนเข้ามาหน้าบริเวณท่านประธานนะครับ นั่นคือขบวนบอลลีวูดหรือ BollywoodParade ซึ่งเป็นขบวนที่สื่อถึงความสนุกสนานรื่นเริงของอินเดียยุคใหม่ ขบวนนี้จะเต็มไปด้วยพลังแห่งความสุขของเหล่านักเต้นทั้งหญิงและชาย ในชุดสีสันสดใสร่ายรำด้วยจังหวะที่เร้าใจ และเต็มเปี่ยมด้วยชีวิตชีวา พร้อมกับตะเกียงไฟที่สื่อถึงการนำพาแสงแห่งความหวังและความรักไปสู่ในหัวใจของทุกคนครับ
เป็นขบวนแห่งสีสันอันงดงามที่รวบรวมเอกลักษณ์ของทั้งสองประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยและประเทศอินเดีย ดินแดนแห่งพิธีกรรมและศิลปะอันเก่าแก่สู่ประเทศไทย พื้นแผ่นดินแห่งรอยยิ้มและความอ่อนโยนมาบรรจบกันในค่ำคืนนี้ภายใต้แสงแห่งมิตรภาพ
ผมชอบตรงที่ว่าเมื่อแสงจากอินเดียมาบรรจบกับรอยยิ้มของประเทศไทย จึงเป็นมิตรภาพอันอบอุ่นครับ และนี่คือเทศกาลดีวาลี 2025 ที่จัดอย่างยิ่งใหญ่